ไปเลยโอชิ ลักกี้เปียกหมดแล้วลูก ฝนตก โอชิเพิ่งเป่าขนเสร็จ มาเลย โอชิ จูโนเข้ามาเลย เป่าขนเสร็จเมื่อกี้เอง เปียกอีกแล้ว เปียกไหมเนี่ย หืม น่ะ ไดร์เป่าขนยังอยู่ตรงนี้เลย เปียกอีกแล้ว แม่ปั้น จูโนด้วย นั่งนอนอยู่ พอไอ้จะเป่าขนให้วิ่งหนีกันหมดเนี่ย นอนเลย นอนอยู่เลย กินข้าวยัง พี่ด้าไปเกียร์แล้วมันบอก หืม โอ้ย เปียกหมดเลยปั้นเอ้ย โอ้ย อูโนเอ้ย โอ้ย ไปนอนอยู่ในห้อง ไปกวาดให้หมดแล้ว อาบูด้วย อาบูเนี่ยไม่ไปกับเพื่อน แต่เปียกกับเพื่อนเลย ไปเล่นน้ำฝนจากไหนลูก หืม นี่แหละทุกคน ฝนตกทุกวัน หมาก็เล่นน้ำฝนทุกวัน เป่าให้แห้งปุ๊บก็ออกไปเล่นอีกแล้ว จะขังก็ไม่ได้ นอน นอน นอนเฝ้าบ้านอยู่นี่แหละ อย่าไปกัดเครื่องตานะ เดี๋ยวตาเก็บเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเป่าตอนเย็น ยังไงเป่ายังไงก็เปียกเหมือนเดิมเนี่ย เป่าไหม มา เป่าขน มา ใครจะเป่าขน โอชิเป่าได้สุดยอดตัวเดียว แม่ปั้นเป่าขนนะ ปูด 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 กลัวขนาดเป่าขนแต่เล่นน้ำน่ะที่หนึ่งเลย ไซบีเรียนนะครับทุกคน ไม่ชอบอาบน้ำ แต่ฝนตกเมื่อไหร่ นางจะเปียกทันที <laughs> โอเค ตอนเย็นค่อยเป่ากันใหม่ เปียกไปเลย ไม่ไหวแล้ว